กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้ว มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าต๋อง อายุ 23 ปี ต๋องมีอาชีพขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง อยู่ที่ตลาดสดแห่งหนึ่งในย่านลาดพร้าว ต๋องเป็นคนที่หน้าตาดีมาก และยังเป็นคนขยันขันแข็ง จึงเป็นที่ต้องตาต้องใจของบรรดาแม่ค้าแม่ขายเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว แต่บรรดาผู้หญิงเหล่านั้นก็ต้องอกหักผิดหวังไปตามๆกัน เพราะว่าต๋องเขามีเมียแล้ว เมียของต๋องมีชื่อว่าแป้ง แป้งเป็นสาวประเภท2ครับท่านผู้ฟัง หน้าตาถือว่าพอใช้ได้ ไปวัดไปวาได้ ไม่ได้ถือว่าสวยจนเหมือนผู้หญิงไปซะทีเดียว แต่ถึงกระนั้นต๋องกับแป้งก็รักกันมาก คนทั้งคู่อยู่กินกันมา3 ปี ตั้งแต่ต๋องอายุ 20 ปี จนต๋องอายุ 23 ปี ส่วนแป้งเธอแก่กว่าต๋องอยู่ 5 ปี ต๋องมักจะเรียกแป้งเมียตัวเองว่าเจ๊ ส่วนแป้งก็จะเรียกต๋องว่าต๋องตามปกติ และในทุกๆวันต๋องกับแป้งก็จะใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข ตอนเช้าก็แยกกันทำงาน ต๋องก็มาขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ส่วนแป้งก็มีอาชีพเป็นช่างเสริมสวย แต่งตัวเสร็จหรือยังนะต๋อง จะได้รีบกินข้าวกินปลารีบไปทำงาน เนี่ยมันจะสายแล้วนะ โธ่เจ๊ เพิ่งจะ8 โมงเองอะไม่ต้องรีบหรอกครับ ร้านเสริมสวยอะมันก็เป็นของเจ๊ วินมอเตอร์ไซค์ผมไปตอนไหนก็ได้ ขับตอนไหนก็ได้เงินตอนนั้นแหละเจ๊ ผมอยากอยู่กับเจ๊นานๆนะครับ อุ๊ยวายปฏิแก๊สปากหวานเหลือเกินน่ะเนี่ยต๋องอ่ะปากหวานกับเจ๊แบบเนี้ยทุกวันไม่ได้นะ ทำไมอ่ะก็ผัวเมียกันปากหวานกันก็ปกตินี่ หรือว่าเจ๊จะให้ผมอ่ะไปปากหวานกับคนอื่นล่ะครับ ไม่ได้นะต๋องทำแบบนั้นไม่ได้ ถ้าต๋องทำแบบนั้นน่ะเจ๊จะเสียใจมากเลยรู้หรือเปล่า ครับ ผมแค่พูดเล่นนะครับเจ๊ เจ๊ดีกับผมขนาดเนี้ยใครอ่ะจะนอกใจเจ๊ได้ล่ะครับ ดูสิเมียผมอ่ะสวยก็สวย เนื้อตัวก็หอม แหม วันนี้ไม่อยากจะไปทำงานเลยอ่ะ อยากจะอยู่กับเจ๊ทั้งวันเลยครับ หีแอปเป้พูดแบบนี้ไม่ได้นะต๋อง เดี๋ยวใครได้ยินเข้ามันจะน่าเกลียด คนอะไรอ่ะอยากจะอยู่กับเมียทั้งวัน อยู่กับเมียทั้งวันจะทำอะไรเมียเหรอต๋อง ก็ทำอย่างว่านะสิ ผัวหล่อเมียสวย อยู่ด้วยกันน่ะเขาทำอะไรกันเหรอจ๊ะเจ๊ หีต๋องอ่ะลามกหรือเปล่าเนี่ย เจ๊ไม่ชอบเลยอ่ะต๋องพูดแบบเนี้ยทำตาหลุกหลิกหลุกหลิกลิ้นตลบอ่ะ เจ๊ไม่ชอบเลย แล้วผมต้องทำยังไงเจ๊ถึงจะชอบล่ะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรอ่ะ ขยันขันแข็งทำมาหากินสิ เจ๊จะได้ชอบ รู้หรือเปล่า เนี่ย เราต้องช่วยกันสร้างอนาคตนะจ๊ะต๋อง ครับเจ๊ ผมก็แค่พูดเล่นแหละครับ เจ๊อะอย่าเอามาคิดจริงจังสิ ไม่จริงจังได้ไงอ่ะ เราสองคนนะก็เริ่มอายุมากแล้วเนี่ย ต้องรีบๆสร้างอนาคตนะจ๊ะต๋อง ครับเจ๊ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมขอไปทำงานก่อนนะ เดี๋ยวจะเก็บเงินเก็บทอง เอาไว้ให้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างอนาคตร่วมกันนะครับเจ๊ นะจ๊ะ เมียจ๋า หุยพูดจั๊กจี้หูเหลือเกินนะผัวจ๋า เออต๋องมัวแต่พูดเล่นกันเนี่ยเจ๊ลืม อะไรเหรอครับเจ๊ เนี่ยเมื่อวานพ่อกับแม่ต๋องอะเขียนจดหมายมา ว่ายังไงครับเจ๊ ก็เขียนจดหมายมาถามไถ่นั่นแหละจ้าไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบว่าเราสองคนสบายดีหรือเปล่า เนี่ยว่าจะให้ต๋องเขียนจดหมายไป ตอบพ่อกับแม่บ้างนะ แกเขียนมาหาสองฉบับแล้วว่าต๋องยังไม่ตอบเลย ครับเจ๊ เดี๋ยวผมจะรีบเขียนไปเลยนะครับ เนี่ยพรุ่งนี้ต๋องไปส่งธนาณัติให้พ่อกับแม่ด้วยนะ เจ๊อยากจะโอนให้พ่อกับแม่ใช้สัก500อ่ะ โอ้โหเจ๊ โอนไปตั้ง500เลยเหรอครับ ก็ใช่นะสิ เราไม่ได้โอนให้พ่อกับแม่1 เดือนเต็มๆแล้วนะ โอนให้ท่านใช้เถอะนะ ท่านสองคนแก่มากแล้ว เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราสองคนผัวเมียมีบ้านเป็นของตัวเอง ไม่ต้องเช่าห้องแถวเขาอยู่แบบเนี้ยต๋อง เจ๊อะว่าจะพาพ่อแม่ของต๋องอะมาอยู่บ้านด้วยนะ โอ้โหเจ๊ เจ๊ดีจริง ๆ เลยนะครับ ผมไม่นึกเลยว่าเจ๊อะจะรักแล้วก็เป็นห่วงพ่อแม่ผมขนาดนี้ ก็ใช่นะสิ ถ้าเจ๊ไม่รักพ่อแม่ของต๋องอะเจ๊จะรักใคร พ่อแม่ของเจ๊ท่านก็เสียหมดแล้ว เจ๊ก็ได้แต่แค่ทำบุญใส่บาตรให้พ่อแม่เจ๊ทุกวัน เหลือก็แค่พ่อแม่ของต๋องอะพ่อแม่ของต๋องอยู่บ้านนอก กับน้องสาวเพียงแค่คนเดียว เราอะแค่ส่งเงินไปให้ แบบนั้นยังไม่พอหรอกนะต๋อง ต๋องรู้หรือเปล่าว่าพ่อกับแม่ต้องการความรักกับลูกด้วย อีกอย่างหนึ่งน้องสาวของต๋องอะก็กำลังเรียนอยู่ เจ๊อะอยากจะให้มาเรียนที่กรุงเทพ อยากจะให้พ่อแม่มาอยู่กับเรา เราอะจะได้ดูแลพ่อแม่อย่างใกล้ชิดนะจ๊ะต๋อง ครับเจ๊ ผมขอบคุณเจ๊มากๆนะครับ ที่เจ๊รัก แล้วก็ปรารถนาดีกับครอบครัวผมอย่างจริงใจ ผมไม่นึกเลยครับ ว่าผมจะมีเมียดีขนาดเจ๊อะ อุ๊ยแหม พูดแบบเนี้ยทำไมอะต้องชอบพูดปากหวานแบบนี้กับเจ๊ตลอดเลยอะ เจ๊ครับ อะไรเหรอตอง คือว่าผมขอไปขับรถสายอีกสักครึ่งชั่วโมงได้หรือเปล่าครับ ทำไมอ่ะทำไมถึงต้องขับรถสายอีกครึ่งชั่วโมงอ่ะ คือว่าเจ๊พูดประทับใจผมเหลือเกิน ผมขอ take care เจ๊สักดอกได้ไหมครับ อุ้ยวายแอปแป้ปฏิกีแหมใช้คำว่า take care สักดอกว่าสั้น take care อะไรอะตอง ก็ผัวหล่อเมียสวย เขาขอ take care กันเรื่องอะไรนะครับเจ๊ ไม่อยากจะคิดเลยอะจะทำอะไรก็ทำเถอะทั้งนั้นก็ เนี่ย เจ๊คงห้ามตองไม่ได้แน่เลยมัวแต่ยึกยักยืดเยื้ออยู่ ก็เป็นอันไม่ต้องทำงานกันพอดี โอเค เอาล่ะ ถ้าตองอยากจะทำอะไรเจ๊ตองก็ทำเลยก็แล้วกัน เจ๊ยอมจ้า แหม พูดง่ายๆแบบนี้แต่แรกก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ หลังจากที่ต๋องกับเจ๊แป้ง พูดจาอ้อร้อต่อกระซิกกันอยู่นานสองนาน ไอ้ต๋องก็ได้ทำเรื่องอย่างว่ากับเจ๊แป้ง เจ๊แป้งแกยิ้มกลุ่มกลิ่มอย่างมีความสุข หลังจากที่ไอ้ต๋องได้ทำกิจกรรมเสร็จสิ้นลง เป็นไง เสร็จแล้วอ่ะมีความสุขหรือเปล่า หายกระซ่านหรือยังจ๊ะ ก็ผมมีความสุขเหลือเกินครับเจ๊ ขอไปทำงานก่อนนะจ๊ะ จ้า ตั้งใจทำงานนะตอง ครับเจ๊ ผมจะตั้งใจทำงาน จะตั้งใจเก็บเงินเก็บทอง เพื่ออนาคตของเราสองคนนะครับเจ๊ มาขอผมจุ๊บชื่นใจสักครั้งนะครับ ก็ได้รีบๆจุ๊บแล้วก็รีบๆไปทำงานเถอะอ้อล้ออยู่นั่นแหละ จุ๊บ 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 จุ๊บ3ครั้งแบบเนี้ยเขาเรียกว่าจุ๊บแบบแฮตทริกนะครับเจ๊ อุ้ยวายแฮตทริกว่าสั้น ถ้าจุ๊บ2ทีอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตอง ถ้า2ทีเขาก็เรียกว่าเบิ้ลยังไงล่ะครับ อุ๊ย เจ๊ชอบเบิ้ลน่ะ ไม่ได้ ไม่ได้นะครับเจ๊ ขอผมไปทำงานก่อน เดี๋ยวเลิกงานกลับมาค่อยว่ากันนะครับ จ้ารีบๆกลับมานะจ๊ะ เจ๊รออยู่ เดี๋ยววันนี้จะทำกับข้าวอร่อยๆไว้รอตองเลยนะ ครับเจ๊ ไปก่อนนะจ๊ะ จ้าตอง นี่แหละครับท่านผู้ฟังความสุขของต๋องกับแป้งเป็นแบบนี้แทบทุกวันเลย ทั้งคู่มีความสุขมาก ไม่ได้สนใจเลยครับว่าสายตาคนรอบข้างจะมองยังไง ซึ่งเมื่อ 30 ปีที่แล้วการที่ผู้ชายอกสามศอกต้องมาใช้ชีวิตอยู่กินกับสาวประเภท2นั้น เป็นเรื่องที่ยังไม่ค่อยยอมรับสักเท่าไหร่ มีทั้งที่ยอมรับได้ แล้วก็ยอมรับไม่ได้ ส่วนพวกที่เขายอมรับได้ก็แล้วไป ไอ้พวกที่ยอมรับไม่ได้ ก็มีทั้งพวกที่สงบปากสงบคำ บางคนก็ปากหมา พูดจาไม่รู้เรื่อง คอยกันแนะกันแหน พูดจาเหน็บแนม ผู้ชายกับสาวประเภท2อยู่ด้วยกัน วันๆจะทำอะไร พูดจาให้เขาอับอาย พูดจาให้เขาเสียหาย ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองเลย มีเยอะแยะมากมายครับท่านผู้ฟังคนประเภทนี้คนที่ไม่ค่อยมีมารยาท เห็นเรื่องความรักของชายแท้กับสาวประเภทสองเป็นเรื่องผิดปกติเป็นเรื่องผิดธรรมชาติแบบยอมรับไม่ได้บางครั้งก็พูดจาปากเสียออกมาอย่างไม่รักษาน้ำใจเลยก็มีหนึ่งในนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อว่าแพท แพทนี่เป็นผู้หญิงที่หน้าตาถือว่าสวยพอสมควรเธอมีอาชีพขายผักอยู่ที่แผงผักแถวแถววินที่ต๋องขับรถอยู่นั่นแหละครับ ไม่รู้ว่าแพททำไมถึงชอบพูดจากันแนะกันแหนพูดจาคอยแซะคอยเหยียดต๋องกับเมียอยู่เสมอ แต่ว่าดูท่าทางลึกๆแล้วผมว่าแพทเนี่ยเขาอาจจะหลงรักต๋องอยากให้ต๋องเลิกกับเมียสาวสองและหันมาเอาเธอเป็นเมียแทน ทุกๆวันแป้งจะต้องคอยพูดนั่นพูดนี่พูดเพื่อให้ต๋องเกิดความไม่สบายใจพยายามก่อฟืนก่อไฟให้ต๋องไปทะเลาะกับแป้งในทุกๆวันด้วย พี่ต๋องจ๊ะทำอะไรอยู่ล่ะจ๊ะพี่ ก็กำลังดูเขาเล่นหมากฮอสอยู่อ่ะ เนี่ยพี่ต๋อง แพทน่ะมีเรื่องจะเล่าให้พี่ฟังนะ เรื่องอะไรจ๊ะน้องแพท เนี่ยแพทน่ะเมื่อวานนี้ไม่รู้ว่าแพทตาฝาดหรือเปล่าเห็นว่าเจ๊แป้งเมียพี่อ่ะไปกับผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะแถวแถวหลังตลาดอ่ะตรงนั้นน่ะเงียบเงียบคนไม่ค่อยผ่านไปผ่านมาแล้วเหมือนกับว่าเจ๊แป้งอ่ะจะทำอะไรแปลกๆด้วยอ่ะเนี่ยแพทไม่อยากจะพูดเลยกลัวว่าพี่ต๋องกับเจ๊แป้งอ่ะจะทะเลาะกันอ่ะ แป้งพูดมาได้เลย พี่ไม่ว่า แล้วว่าแต่ว่าแป้งเห็นอะไรอ่ะ ก็เหมือนกับว่า แหมไม่รู้จะพูดยังไงดีนะพี่เนาะเจ๊แป้งอ่ะแกไปมุมมืดๆกับผู้ชายคนนึงอ่ะฉันน่ะก็ไม่อยากจะเห็นหรอกเพียงแต่ว่าฉันสงสารพี่ต๋องฉันก็เลยเดินตามไปดูว้ายบัดสีบัดเถลิงเหลือเกินนะพี่ต๋อง อะไรเหรอแพทเจ๊แป้งเขาทำอะไรเหรอ ก็ เนี่ย ฉันจะพูดยังไงดีเนี่ยฉันกลัวพี่อ่ะจะไปทะเลาะกับเจ๊แป้งเขาเหลือเกินน่ะ ไม่หรอกพี่กับเจ๊แป้งอ่ะไม่ค่อยทะเลาะกันหรอก ทุกอย่างที่เราพูดกันน่ะจะมีเหตุผลเสมอจ้ะแพท แต่ว่าพี่ต้องรับปากฉันนะว่าพี่อ่ะจะไม่บอกเจ๊แป้งว่าฉันเป็นคนเล่าให้พี่ฟังอ่ะ ได้จ้ะเล่ามาเลยพี่ไม่ว่าหรอก ก็เมื่อวานนี้สิเจ๊แป้งอ่ะมากับมอเตอร์ไซค์รับจ้างวินไหนก็ไม่รู้พี่อย่าไปพูดต่อนะ เนี่ยพอมาถึงก็มาที่ท้ายตลาดเจ๊แป้งอ่ะแกหิ้วอะไรมาก็ไม่รู้พลุงพลังเต็มไม้เต็มมือหมดพอมาถึงอ่ะ เจ๊แป้งอ่ะกับวินมอเตอร์ไซค์คนนั้นอ่ะก็เข้าไปในห้องพี่ แล้วเข้าไปนานหรือเปล่าอ่ะแพท ไม่นานพี่เข้าไปแป๊บเดียวเหมือนกับจะหัวเราะต่อกระซิกกันด้วยอะจ้าเนี่ยแล้วก็ออกมา แล้วแพทเห็นแค่นั้นเหรอ ใช่จ้ะพี่ต๋อง ฉันเห็นแค่นั้นแหละ ฉันไม่อยากอยู่รอดูให้มันเสียสายตาฉัน เนี่ยเจ๊แพทเนี่ยแกไม่น่าเลย ไปกับผู้ชายแบบเนี้ยไม่ห่วงความรู้สึกของพี่ต๋องเลยเนาะ พี่ต๋องอะสู้อุตส่าห์มาขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เก็บเงินเก็บทองเพื่อสร้างอนาคตกับเจ๊แป้งเขาอะ ฉันเห็นแล้วฉันสงสารพี่เหลือเกินนะพี่ต๋อง คนอย่างพี่อะไม่น่าจะต้องมาใช้ชีวิตกับผู้หญิงแบบนี้เลยนะพี่นะ แล้วแป้งมั่นใจหรือเปล่าอะที่แป้งเห็นน่ะเป็นเรื่องชู้สาวอะ ก็มั่นใจนะสิจ๊ะพี่ถ้าไม่มั่นใจเนี่ย ฉันจะมาบอกพี่เหรอ ฉันว่าเจ๊แป้งเนี่ย แกต้องสวมเขาให้พี่แน่เลยพี่ต๋อง โธ่น้องแพท แพทไม่รู้อะไรอ่ะ แพทอย่าพูดดีกว่า เดี๋ยวแป้งเขาจะเสียหายเอา ทำไมจะไม่รู้ล่ะพี่ ก็ฉันเห็นเต็มสองตาฉันเลย ฉันว่าแล้วคนมัวเมาในความรักอย่างพี่อ่ะ ความรักมันคงบังตานะพี่เนาะ ขนาดฉันมาบอกพี่ขนาดเนี้ย พี่ยังไม่ยอมรับความจริงอีกกับพี่ต๋อง แป้ง แป้งนั่นแหละที่ไม่รู้ความจริง เมื่อวานเนี่ยไอ้ชัยเพื่อนพี่อ่ะขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเหมือนพี่นี่แหละ ไปรับเจ๊แป้งเขาที่บ้าน เอ้า ทำไมพี่ถึงไม่ไปรับเองอ่ะเจ๊แป้งเป็นเมียพี่ไม่ใช่เหรอทำไมต้องให้คนอื่นเขาไปรับอ่ะ ก็พี่ไม่ว่าง พี่ไปส่งของไกลอะเมื่อวานเนี้ยพี่ก็เลยให้เพื่อนพี่ไปรับ แล้วก็แป้งอ่ะเขาเอาของมาส่งญาติเขาญาติเขาอะก็อยู่ห้องแถวหลังตลาด ไม่เห็นมีอะไรนี่ หลังจากที่ส่งเสร็จแล้วอะของมันเยอะ เพื่อนพี่อ่ะก็เลยช่วยหิ้วของเข้าไปในห้อง เรื่องมันก็มีแค่นี้เอง แล้วพี่รู้ได้ยังไงอ่ะพี่ต๋อง พี่ไปรู้เหตุการณ์ดีได้ยังไงอ่ะ เอ้า ไม่รู้ได้ยังไงอ่ะก็พี่เป็นคนโทรบอกเพื่อนพี่ให้ไปรับเองอ่ะ และเพื่อนพี่ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหมด แพทอย่าเอาเรื่องเนี้ย ไปเล่าให้คนอื่นฟังนะ คนอื่นฟังเข้าเขาเข้าใจผิด พี่กับเมียจะเสียหายนะแพท ก็ได้ ต่อไปฉันมีอะไรอ่ะ ฉันคงไม่เล่าพี่ฟังหรอก ขนาดว่าเห็นคาตาขนาดเนี้ย พี่ยังไม่เชื่อฉันเลยอ่ะโธ่ไม่รู้ว่าสาวประเภทสองอ่ะ ดีแบบไหน มันจะดีกว่าแม่ค้าขายผัก สุดสวยอย่างแพทได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ต่อไปอย่าหวังเลย ว่าแพทอ่ะจะสู้อุตส่าห์มาพูดดีกับพี่นะพี่ต๋อง ลาก่อนลาแล้วลาเลยลาขาด ต่อไปเนี้ย ฉันจะไม่ยุ่งกับพี่อีกเลยพี่ต๋อง คนแบบนี้มีเยอะครับท่านผู้ฟัง พวกที่หวังดีประสงค์ร้าย อยากให้ต๋องกับเจ๊แป้งเลิกกัน มีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ไม่เว้นแม้กระทั่งไอ้เก๋ ญาติผู้พี่ของไอ้ต๋อง วันนี้เดินทางมาจากบ้านนอก ไม่มีที่นอนก็เลยมาพักอยู่ที่บ้านของไอ้ต๋อง เอ้ยต๋องน้องรักทำอะไรอยู่วะ อ้าวพี่เก๋ ไปไงมาไงพี่ มาจากบ้านนอกเมื่อไหร่อะครับ ก็เดินทางมาวันนี้แหละ เนี่ย มาถึงพี่ก็มาหาเองเลย เป็นไงครับพี่เก๋สบายดีหรือเปล่าก็สบายดีสิวะ เนี่ยพี่ว่าจะมาทำงานที่กรุงเทพเว้ยต๋อง แล้วพี่มีงานทำหรือยังล่ะครับ พี่เก๋ ยังอ่ะ ยังไม่ได้ทำแต่ว่าพี่นัดกับเพื่อนเอาไว้แล้วล่ะ เป็นโรงงานทำเฟอร์นิเจอร์อ่ะ เนี่ย อยู่แถวๆนี้แหละ ยังไม่มีที่นอนเลยเนี่ย ตอนเนี้ยก็เลยจะมาอาศัยต๋องอ่ะ โอ้ได้ครับ พี่เก๋ เราก็เป็นญาติกันนะพี่ นอนที่บ้านผมได้เลยครับ ถ้าเกิดว่ายังมีที่พัก ก็พักที่บ้านผมไปก่อน รอให้มีเงินมีทอง ก็ค่อยขยับขยายนะครับพี่เก๋ โอ้ย สุดประเสริฐจริง ๆ น้องรัก แล้วว่าแต่ว่าใกล้เวลาเลิกงานหรือยังเนี่ย ยังครับพี่ แต่ว่าผมกลับก่อนได้ แหมพี่เก๋มาทั้งทีป่าพี่กลับบ้านกันครับ เอาเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ไปเก็บ แล้วว่าแต่ว่าพี่อ่ะจะไปสมัครงานเมื่อไหร่ครับ ก็พี่เพิ่งมาถึงอ่ะ เพื่อนพี่เขานัดให้พรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปก็ได้ ครับพี่ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เดี๋ยวผมไปส่งพี่ที่โรงงานเองนะครับ ได้ได้ขอบใจมากเว้ยต๋องน้องรัก ครับพี่เก๋ หลังจากนั้นต๋องก็ได้พาเก๋ไปที่ห้องพัก ขณะนั้นแป้งก็กำลังเก็บข้าวเก็บของเก็บร้านเสร็จพอดี เจ๊แป้ง เก็บร้านเสร็จหรือยังครับ เสร็จแล้วจ้าต๋อง อ้าวต๋องพาใครมาด้วยอ่ะ ก็ญาติของต๋องเองมาจากต่างจังหวัด จะมาหางานทำที่กรุงเทพ เจ๊ เดี๋ยวพี่เก๋ญาติผมอ่ะจะขอพักกับเราสักช่วงเวลาหนึ่งนะ ได้จ้าเป็นญาติพี่น้องกัน สวัสดีจ้าพี่เก๋ โอ้สวัสดี ชื่อแป้งใช่ไหมล่ะ เนี่ย ไอ้ต๋องเล่าให้ฟังตั้งหลายครั้งไม่มีโอกาสได้เจอเลย วันเนี้ยเจอตัวจริงแล้วดีใจจริง ๆ เลยนะ จ้าพี่เก๋ พี่เก๋เอาของไปเก็บก่อนนะต๋องช่วยพี่เก๋เอาของไปเก็บนะ แล้วก็เดี๋ยวหาข้าวหาปลาให้พี่เก๋เขากินด้วย ไปะพี่เก๋เอาของไปเก็บกัน มันมีห้องว่างอยู่ห้องนึง พี่เก๋พักห้องนั้นก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวกินปลากันครับพี่เก๋ เฮ้ย กินข้าวกินปลาอะไรอ่ะ นานๆมาเจอกันทีมันต้องฉลองสิวะ ไปจัดมาสักหนึ่งชุดก็แล้วกันต๋อง ครับพี่ แต่ว่าผมไม่ดื่มนะครับ พี่เก๋ เฮ้ย เอ็งไม่กินแล้วใครจะกินเป็นเพื่อนข้าวะ ฮะต๋อง ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ ผมนั่งกินน้ำอัดลมเป็นเพื่อนพี่ก็ได้ พี่กินได้ ผมก็ดีใจครับพี่เก๋ เอาอย่างนั้นก็ได้ หลังจากนั้น ไอ้ต๋องก็ไปซื้อเหล้ายาปลาปิ้ง มาเลี้ยงดูปูเสือไอ้เก๋อย่างดี กินไปกินมาเวลาประมาณ4 ทุ่มกว่าๆไอ้เก๋ก็เริ่มเมาครับทุกผู้ฟัง ไอ้เก๋คนนี้เป็นคนปากเสีย และส่วนลึกๆของไอ้เก๋ ไอ้เก๋ไม่ชอบสาวประเภทสองด้วย แถมยังมีการรังเกียจอีกด้วยครับ เอ้ยไอ้ต๋อง ครับพี่เก๋ พี่เก๋เมาหรือยังครับเนี่ย เอ้ย ไม่เมาอ่ะกูจะเมาอะไรวะเนี่ย คนเมาจะนั่งตรงนี้ได้ไงวะอะเอ้ยไอ้ต๋องมึงถามมันสักอย่างเลยวะ อะไรครับพี่เก๋ นี่มึงไม่กินเหล้ากินยาเลยเหรอวะเนี่ยมึงคนดีขนาดนี้เลยเหรอวะ ครับพี่เก๋ แล้วม้ามึงเลิกดูดยังฮะ อย่าบอกนะเว้ยว่ามึงไม่เคยดูดม้าอ๋อผมเลิกแล้วครับพี่เก๋มันอบายมุขมันของไม่ดีผมคิดได้แล้วครับ อ๋อไอ้นี่ทำเป็นคนดีนะ <laughs> เมื่อก่อนน่ะมึงก็ดูดม้ากับพี่อ่ะพี่เป็นคนสอนมึงด้วยจำได้เปล่าวะ จำได้ครับพี่ทำไมจะจำไม่ได้ล่ะครับ พี่เก๋อ่ะระดับครูบาอาจารย์ผมเลยอ่ะ แล้วว่าแต่ว่ามึงคิดยังไงอ่ะมึงถึงมามีเมียเป็นตุ๊ดอย่างนี้วะฮะไอ้ต๋อง เออพี่พูดจาไม่ให้เกียรติเมียผมเลยอ่ะไอ้จงเกียรติเลยวะฮะก็เมียเป็นตุ๊ดกูพูดความจริงอ่ะมึงจะพูดว่าไงอ่ะ ผมว่าพี่เก๋เมาแล้วพี่เก๋นอนก่อนดีกว่านะครับนี่เมาเมาอะไรอ่ะมึงคุยก่อนดิมึงกูแค่ถามไหม กับเมียเป็นตุ๊ดจริงๆนี่หว่ามึงรับไม่ได้ยังไงต๋อง รับได้ครับพี่แต่ผมไม่ชอบพี่พูดแบบนี้เวลาเมานะครับมันเหมือนไม่ให้เกียรติกันพี่เราเป็นญาติกันนะครับอย่าให้ผิดใจกันเลยพี่เก๋เอ้ยผิดจงผิดใจอะไรเอ้ยไหนเรียกเมียตุ๊ดมาหากูเด้ฮะเรียกมาเด้กูจะสั่งสอนมันหน่อยเอ้ยทำเป็นแอคทำเป็นเก๊กสวยโอ้ ถามจริงว่าต๋องอะตุ๊ดเนี่ย มันดีกว่าผู้หญิงยังไงวะฮะมึงถึงมาตัดสินใจอยู่กินกับมันแบบเนี้ยมึงไม่อายชาวบ้านชาวช่องเขาไงวะฮะ ตระกูลบ้านเราก็มีชื่อเสียงใหญ่โตคนรู้จักมากมายมึงมีเมียเป็นตุ๊ดทำให้วงตระกูลเสื่อมเสีย มึงทำแบบนี้ไม่ได้ไอ้ต๋อง ฮะมึงเลิกได้มึงเลิกนะกับเมียคนเนี้ยมึงเลิกซะแล้วก็ไปหามีเมียผู้หญิงเป็นตัวเป็นตนเว้ยรู้เปล่าพี่เตือนมึงอ่ะพอพี่หวังดีนะเว้ยเมียตุ๊ดนั่นจะมีอะไรดีอะอยู่กินกันไปเดี๋ยวมึงก็เลิกมึงเชื่อพี่สิมันผิดธรรมชาติเว้ย และในขณะที่ไอ้เก๋กำลังพูดอย่างสนุกปากอยู่นั้นก็มีเสียงดังป้าบดังขึ้นอย่างแรงและเสียงนั้นก็ดังมาจากใบหน้าของไอ้เก๋ และสิ่งที่กระทบใบหน้าของไอ้เก๋นั้นก็คือเท้าของแป้งนั่นเองครับท่านผู้ฟังแป้งเธอเดินมาเตะปากไอ้เก๋อย่างแรงไอ้เก๋ถึงกับหงายท้องตึงไปเลยทีเดียวไม่รู้ว่าฟันหน้าหายไปกี่ซี่ครับท่านผู้ฟัง หน่อยไอ้ห่านี่มึงปากไม่ดีนะมึงอ่ะเห็นว่าเป็นญาติผัวนะกูทนฟังมาตั้งนานไม่ยอมหยุดสักทีเป็นไงล่ะอร่อยไหม กินเหล้าแก้มเท้ากระเทยอ่ะอร่อยหรือเปล่าเลยมึงทีเนี้ยจำไปจนตายด้วยนะมึงว่าโดนกระเทยเตะปากอ่ะโอ้ยทำไมต้องรุนแรงแบบนี้โอ้ยกูไม่อยู่แล้วเว้ยเดี๋ยวกูจะบอกญาติพี่น้องให้หมดเลยว่ามึงอะให้เมียตุ๊ดมาเตะปากกูโอ้ยสวยจริงๆเลยอ่ะเกิดมาชาตินี้โดนตุ๊ดเตะปากก็จำไปจนตายเลยกู ไปเลยพี่เก๋ ผมไม่ต้อนรับพี่อ่ะ เนี่ย เมียผมเตะพี่อ่ะ แค่นี้ก็พอแล้ว อย่าให้ผมต้องเตะพี่ด้วยเลยนะ พี่เก๋ เอ้ย เป็นญาติกันใจเย็นๆสิวะ ผมไม่เอาหรอกพี่ญาติแบบเนี้ย ปากไม่ดีแบบเนี้ย พี่อยากจะเป็นญาติพี่น้องกับใครก็เชิญ แล้วถ้าเกิดว่าพี่กลับบ้านนอกไปอ่ะไปเล่าเรื่องผมว่าผมมีเมียเป็นตุ๊ดอ่ะ เล่าไปเลยพี่ ผมไม่อายใครหรอก ไปเล่าเลยนะ เอาให้ญาติพี่น้องเกลียดผมเลยนะพี่ ถ้าเกิดว่าญาติพี่น้องจะเกลียดผม เพราะผมมีเมียเป็นสาวเพศสองอ่ะ ผมก็ไม่ว่าหรอกพี่ ถ้ามีสมองกันแค่เนี้ย กูบอกแน่ มึงไม่ต้องมาพูด มึงไม่ต้องมาท้ากูไอ้ต๋องฮึเรื่องเนี้ยมันไม่จบง่ายๆหรอกเว้ย และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาไอ้เก๋ก็ไม่เคยมาเยี่ยมต๋องอีกเลย และมันก็ได้เอาเรื่องต๋องกับเมียไปเล่าให้ชาวบ้านฟังจนหมดสิ้น แต่ต๋องกับแป้งก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกครับ เพราะว่าเขาสองคนไม่ได้อาศัยชาวบ้านเหล่านั้นเลย ทั้งสองคนทำมาหากินด้วยความขยันขันแข็ง แค่สองคนผัวเมีย ไม่เคยมีสักครั้งที่จะอาศัยญาติพี่น้องหรือชาวบ้านที่บ้านนอกเลย จนต่อมาไม่นานต๋องกับแป้งสองผัวเมียก็เก็บเงินเก็บทองได้มากพอ เขาสองคนก็ได้พาพ่อแม่ของต๋องและน้องสาวของต๋องมาอยู่ด้วยที่กรุงเทพ พวกเขาทุกคนใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข แป้งทำงานเหนื่อยหรือเปล่าลูก ไม่เหนื่อยจ้ะแม่ แล้วแม่ละจ๊ะอยู่กรุงเทพอะเบื่อหรือเปล่า ไม่เบื่อ มีความสุขดี ได้ช่วยงานลูกแบบเนี้ย เหมือนว่าพ่อกับแม่ชีวิตเริ่มมีค่าเริ่มมีความหมายเลยลูก เหรอจ๊ะแม่ใช่ แป้ง แม่มีเรื่องจะคุยด้วยนะลูก เรื่องอะไรเหรอจ๊ะแม่ แป้ง พ่อกับแม่ขอบใจมากนะลูกนะ ที่สู้อุตส่าห์พาพ่อกับแม่มาอยู่ด้วยอ่ะ พ่อกับแม่เป็นคนบ้านนอกแท้ๆเลย เนี่ย ยังมีกระจายส่งอิติ๊กน้องต๋องมาเรียนต่อด้วย น้ำใจประเสริฐจริงๆเลยแม่เอ้ยแป้ง จ้ะแม่ไม่เป็นไรหรอกจ้าติ๊กอะเป็นน้องต๋องก็เหมือนกับเป็นน้องแป้งนั่นแหละ แม่ไม่ต้องคิดมากนะจ๊ะ จ้า โอ้ย ลูกเอ้ย ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าชีวิตพ่อกับแม่สองตายายบั้นปลายชีวิตจะมีความสุขขนาดนี้ ขอบใจลูกสองคนมากๆนะ แป้งนะ จ้ะแม่ แล้วว่าแต่ว่าแป้งอ่ะกับต๋องอ่ะ ไม่คิดจะผูกข้อไม้ข้อมือตกแต่งกันเป็นเรื่องเป็นราวเหรอลูก ไม่หรอกจ้ะแม่ แค่เนี้ยปากชาวบ้านก็พูดเยอะเหลือเกินแล้วว่าหนูเป็นตุ๊ดอยู่กับผู้ชายอ่ะ โอ้ย ไม่รู้ว่าจะรังเกียจอะไรกันนักกันหนานะแม่เนาะ โอ้ย อย่าไปถือสาเลยลูก ปากคนกับปากหมามันก็ไม่ต่างกันหรอก ไอ้คนที่ปากไม่ดีมันก็เหมือนหมาเห่า ไอ้คนที่พูดจาเพราะให้เกียรติคนมันก็เหมือนพระเทศน์ ลูกอย่าไปคิดมากเลยนะแป้งนะ จ้ะแม่แต่ว่ายังไงหนูก็คงยังไม่แต่งหรอกจ้ะเก็บเงินเก็บทองเอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินก่อนดีกว่านะแม่เนาะอีกอย่างนึงอ่ะหนูเกลียดสายตาคนจ้ะแม่ไม่รู้จะมารังเกียจอะไรกับสาวประเภทสองอย่างหนูนักหนา จ้ะลูกไม่เป็นไรเอาอย่างที่แป้งสบายใจนะลูกนะแต่ว่าถ้าอยากจะผูกข้อไม้ข้อมือกันนะพ่อกับแม่ยินดีมาก พ่อกับแม่ซึ้งใจเหลือเกินลูกหนูอ่ะเป็นคนที่มีคุณภาพมากแป้งมันไม่มีหรอกคำว่าผู้หญิงผู้ชายอ่ะสาวประเภทสองบางคนน่ะคนแบบหนูอ่ะเห็นหรือเปล่าว่าพ่อแม่ไม่ใช่พ่อแม่แท้ๆของหนูด้วยหนูยังรักเคารพแล้วก็เอามาเลี้ยงดูปูเสือได้ดีขนาดเนี้ยความกตัญญูกตเวทิตาของหนูอ่ะจะพาหนูไปสู่ชีวิตที่ดีนะแป้งนะสาธุขอให้แป้งเจริญเจริญนะลูกนะ อุ๊ยจ้ะแม่แม่อย่าพูดขนาดนี้เลยหนูเป็นลูกสะใภ้แม่นะจ้าลูก นี่แหละครับท่านผู้ฟังชีวิตของแป้งกับต๋องเขาทั้งสองคนอยู่กินกันอย่างมีความสุขถึงแม้ว่าสายตาของคนในยุคนั้นจะไม่ให้โอกาสและไม่ให้การยอมรับชายแท้กับสาวเพศสองสักเท่าไหร่ จนเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปมาถึงปี 2568 ก็ได้ก้าวมาสู่ยุคที่ทุกๆเพศสภาพมีความเท่าเทียมกันยุคนี้มีการจดทะเบียนสมรสมีการแต่งงานแบบเพศที่เท่าเทียมชายก็แต่งงานกับชายได้ หญิงก็แต่งงานกับหญิงได้โลกเปิดกว้างให้ทุกๆเพศมีอิสระในด้านความรักอย่างเท่าเทียมกันครับ เจ๊แป้งครับผมมีเรื่องอยากจะคุยด้วยอ่ะ อะไรเหรอจ๊ะต๋องต๋องมีเรื่องอะไรจะคุยกับเจ๊อ่ะ คือว่าเจ๊ครับ เราอยู่กินกันมา30กว่าปีแล้วนะ อุ๊ย30กว่าปีแล้วเหรอแป๊บเดียวเองนะต๋อง ใช่ครับเจ๊แต่ว่าผมรู้สึกกับเจ๊ไม่ต่างจากวันแรกที่ผมรักเจ๊เลยนะครับเฮ้ยปากหวานอีกแล้วว่าอยากได้อะไรอีกเนี่ยแอปแป้ ก็อยากจะได้อย่างว่านั่นแหละครับเอ้ยไม่ใช่ แค่ล้อเล่นนะครับเจ๊ เจ๊ครับเราอยู่กินกันมานานแล้ว ตั้งแต่ยุคที่คนยังไม่ค่อยยอมรับเรา จนมาถึงตอนนี้ มันมาถึงยุคที่คนค่อนข้างจะอิสระทางความคิด ทุกคนให้เกียรติซึ่งกันและกันเขาไม่ได้สนใจว่าใครจะเพศสภาพไหนขอแค่ว่าเป็นคนดีไม่ทำให้สังคมเดือดร้อน ทุกคนต่างให้การยอมรับกันด้วยใจจริงครับเจ๊ แล้วยังไงล่ะตองเจ๊ก็รู้แล้วนี่ เจ๊ครับ ปีเนี้ยเขามีการจัดงานแต่งงาน แบบสมรสเท่าเทียมด้วยนะ ผู้ชายกับผู้ชายก็แต่งงานกันได้แถมยังสามารถจดทะเบียนสมรสด้วยกันได้อีกนะเจ๊รู้หรือเปล่าอุ๊ยจริงเหรอจ๊ะตอง ฮะต๋องพูดเล่นหรือเปล่าเนี่ย มันเรื่องจริงเหรอจ๊ะ ข่าวดีแบบนี้มีด้วยเหรอ มีครับเจ๊ เจ๊ครับ ผมรักเจ๊เหลือเกิน ตั้งแต่วันแรกที่เราอยู่กินกันมา จนถึงวันนี้ วันแรกผมรักเจ๊ยังไง วันนี้ผมก็รักเจ๊อย่างนั้น มันไม่เคยมากขึ้นหรือน้อยลงเลย มันยังเป็นความรักที่เสมอต้นเสมอปลายนะครับเจ๊ แล้วทำไมอะต๋อง เจ๊ครับ เจ๊แต่งงานกับผมได้ไหมครับ ไปแต่งกันที่ภูเก็ตนะครับเจ๊ทำไมต้องแต่งภูเก็ตอ่ะ ก็ภูเก็ตอ่ะเขาจัดสมรสเท่าเทียมกันนะครับเจ๊ ดีจังเลยนะ ในที่สุดอะสังคมก็เปิดกว้าง เจ๊ดีใจเหลือเกินน่ะ ครับเจ๊มันถึงวันของเราแล้วครับ จะตอง เจ๊ตกลง แต่งก็แต่ง เจ๊รักตองนะ ครับเจ๊ ผมก็รักเจ๊ครับ และในที่สุดคนทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกัน อย่างที่คนทั้งสองได้ใฝ่ฝันมานานแสนนาน เพียงแต่ความฝันของเขา ถูกกีดกันด้วยความรังเกียจจากสายตาคนรอบข้าง จนมาถึงวันนี้ วันที่ฟ้าเปิด ความสว่างไสวของความรัก ก็ได้สาดส่องมาถึงหัวใจของคนทั้งคู่ ยินดีกับต๋องและแป้งด้วยนะครับ ขอให้ความรักของคนทั้งคู่เป็นแบบนี้ตลอดไป ขอให้รักกันนานๆ จนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ